หัวบอนจำปาดะครับผม จากเพจสวนไข่ทองหรือว่าไข่ทองฟาร์มนะ ผมมาอัดคลิปให้ทุกคนดูครับว่า จำปาดะทองตาปาน ปีที่ห้าคือสี่ปีเต็มนะขึ้นปีที่ห้า สรุปว่ามันยังไม่ครบห้าปีนะ ครับ อ่าผ่านฝนนี้ไปก็จะครบห้าปีอ่า เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ เนี่ยครับนี่คือปลูกระบบธรรมชาติไม่มีระบบน้ำ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นมันขนาดนี้ครับ สูงก็ประมาณ สาม สี่ ห้า เกือบเกือบหกเมตรแล้วครับเนี่ยครับ ทรงพุ่มก็ คือคือกันครับ ประมาณหกเมตรอ่า เขาจะเริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ นี่เมื่อปีที่แล้วเริ่มให้ผลผลิตเป็นปีแรกนะครับแล้วก็ปีนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้ว นี่คือปัญหาถ้าเราไม่แต่งกิ่งนะฮะ คือถ้าเราไม่ไว้หน้าแข้ง กิ่งเนี้ยครับมันจะติดลูกถูกไหม แล้วมันจะติดพื้นฮะ อืม พอติดพื้นแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ที่ลูกเราจะเสียหายเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ อ่าเพราะฉะนั้นโดยปกติคือ เราควรจะมี มีหน้าแข้งครับ เมตรหนึ่งเนาะเออแล้วก็ควรจะไว้ ไว้แบบนี้เลยครับ อ่า จินตนาการว่าเหมือนต้นทุเรียนเนาะแล้วก็ไปตัดยอดครับตัดยอดประมาณนู่นครับอ่าเราไว้กิ่งสัก หกกิ่ง อ่า โดยจะต้องเลือกไว้ลำที่แข็งแรงที่สุด อ่าแล้วก็ตัดกิ่งฝอยออกหมด เพื่อให้กิ่งที่เราเลือกไว้ครับมันแข็งแรงที่สุดผม ให้ดู เนี่ยสมมุติว่า ข้างล่างสองกิ่งนู้นเราไม่มีนะเราจะเริ่มไว้นี่คือกิ่งที่หนึ่ง กิ่งที่สอง สาม สี่ห้าอาจจะหกแล้วก็ตัดยอดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้ครับแล้วเราก็ไว้หกกิ่ง อ่าคือแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าเราจะไว้กี่กิ่งอาจจะเป็นเจ็ดกิ่งแปดกิ่งก็ได้ครับอ่า อ่าไว้กิ่งเยอะเราก็จะมีโอกาส ไว้ลูกได้เยอะ แต่พอเราไว้กิ่งเยอะต้นมันก็จะสูงเราก็จะจัดการลำบากเนาะ ครับ อ่า อ่าส่วนกิ่งนะครับ อย่างเช่นกิ่งพวกนี้ครับกิ่งนี้ อ่าจริงๆตั้งแต่เล็กอะครับเราควรตัด กิ่งนี้ออกก่อน ให้ท้องกิ่งมันโล่งแบบนี้เลยครับ เห็นไหม กิ่งไหนที่เราแต่งไว้ไม่ให้มีกิ่งฝอยอะครับ ลำมันจะโตครับ อ่า มันจะไม่มีและกิ่งนี้ครับในอนาคตเนี่ย จะรับน้ำหนักเราเวลาปีนป่ายหรือให้ผลผลิตได้ค่อนข้างดีครับ เราจะเริ่มไว้ทรงพุ่ม ที่ความยาวกิ่งหนึ่งในสามครับ สมมุติว่า จากกิ่งนี้ ไปจนถึงปลายอะครับเนาะ อ่า ยาวสามเมตร เราแบ่งล็อกเลยครับจากตรงนี้มาหนึ่งเมตร สองเมตรอ่าตรงนี้ครับเราไม่ควรจะไว้ใบ นะครับเราจะเริ่มไปไว้ หนึ่งในสามคือหนึ่งเมตรสุดท้ายอ่าแล้วก็กะกะดูครับคือมันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการทั้งหมดเนาะแต่ก็ประมาณหนึ่งในสามของของกิ่ง แล้วก็ไว้ต้นหนึ่งก็ประมาณ หกถึงแปด กิ่งเนาะผมว่าไว้เยอะก็อย่าให้เกินสิบกิ่งครับ อ่าแล้วเราก็ ส่วนยอดเราก็ตัดตัดยอดออกเปิดกระโหลกให้แสงมันส่องถึงครับแล้วพวกกิ่งฝอย กิ่งฝอยตาม ตามกิ่งเนี่ยครับอ่าแต่งออกให้หมดนี่จริงๆครับ อย่างเช่นผมบอกเนี่ยไอ้นี่คือมันเป็นตัว วาย ใช่ไหมคือมันใหญ่แล้วครับ แล้วก็ตัดลำบากแต่จริงๆเราควรจะตัด ตัดโล่งให้มันเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่แรก อ่าหน้าแข้งเราต้องเอาต้องไว้สักหนึ่งเมตรไม่งั้นต้นมันจะแบบนี้ เรียดินเนาะ อืม อย่างเช่นเราเราดูกิ่งนี้ครับ อ่าตรงนี้เราก็แต่ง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 ออกให้ท้องกิ่งโล่ง ไอ้ตรงนี้ก็แต่ง แต่งเก่งฝอยแต่งออกหมด เราก็ไปเริ่มไว้ใบตรงนี้ครับ อ่าหนึ่งในสามอย่างที่ผมบอกเนาะแล้วก็ความสูงของต้นก็ ไม่ไม่ควรจะเกินหกเมตรครับสี่เมตรสามเมตรก็แล้วแต่เนาะ ยิ่งเราทำต้นเตี้ยได้ยิ่งดี อ่าแล้วเราก็ปลูกจำนวนต้นต่อไร่เนี่ยครับให้มันเยอะเข้าว่าครับเนาะ เราเราก็ตั้งเป้าว่า ต้นหนึ่งครับเราไว้สัก สี่สิบลูกไอ้นี่คือคิดแบบ ไม่ต้องคิดให้มันเวอร์นะอ่าสี่สิบลูกครับ ลูกหนึ่งสองโลห้าเราจะไว้เฉพาะลูกที่สมบูรณ์แล้วก็บำรุงเต็มที่เนาะ สี่สิบลูกไร่ไร่ลูกละสองโลห้าปลูกไร่ระยะปลูกก็สักหกคูณหกอ่าเพราะฉะนั้นเราจะมีผลผลิตต่อไร่ประมาณ เป็นตัวเลขตีกลมๆประมาณสามตันครับ ทีนี้คุณจะขายราคาเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมครับ ยี่สิบบาทนะ ก็แล้วแต่คุณ อ่าถ้าคุณตั้งใจผลิตแล้วคุณไปขายถูกก็แล้วแต่คุณ ยี่สิบห้าบาทเหรอสามสิบบาทสามสิบห้าสี่สิบอ่ามันมีคนขายหมดเลยครับในตลาดนะครับมีตั้งแต่ราคายี่สิบ ยี่สิบห้าจนถึงหกสิบห้าบาทนะก็แล้วแต่เราจะต้องพิสูจน์ให้คู่ค้าของเรา ยอมรับในผลผลิตในคุณภาพของเราครับ เมื่อถึงตอนนั้นนะครับ เราก็จะได้คู่ค้าที่ดีอ่า แล้วก็สามารถขายได้กำไรได้ราคาที่ดีส่วนลูกค้าเขาก็แฮปปี้ครับเพราะว่าเราซื้อของเราไปก็ ใช้ได้ทุกลูกครับแล้วก็อ่าแต่ละลูกหนึ่งก็ ยุมโตยุมเต็มใช่ไหมครับอ่าน้ำหนักดีคือลูกค้าก็คิดเลขเป็นนะครับเขาก็รู้ว่าการที่เขาซื้อลูกละไอ้กิโลละยี่สิบบาทแล้วสิบห้าบาทเปรียบเทียบกับสามสิบบาทสามสิบห้า สี่สิบเนี่ย แบบไหนเขาคุ้มกว่ากันใช่ไหมครับเราหาคู่ค้าดีๆสักสองสามเจ้าครับอ่า เป็นแผงทอดก็ได้ครับเพราะแผงทอดเนี่ยใช้จำปาดะ อย่าง น้อยๆเลยครับ สามสี่ร้อยโลต่อสัปดาห์เนาะ ขนาดปานกลางก็ประมาณ ห้าหกร้อยโล ถ้าไปเจอร้านทอดดีๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยครับประมาณหนึ่งตันใช่ไหมครับอ่า อ่าเราก็ตัดตัดส่งกันทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์วิธีการทำตลาดก็ง่ายๆแบบนี้ครับเนาะ ส่วนถ้าสมมุติว่า จำปาดะตัวนี้มันมีการปลูกกันเยอะๆในอนาคตนะครับ ค่อยมาคิดถึงเรื่องตลาดส่งออกเพราะว่าตลาดส่งออกเนี่ยมันมีครับอ่า ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าแค่ขนาดผมเป็นพ่อค้าเจ้าเล็กๆครับ ผมยังได้รับออเดอร์มาทุกปีครับในการส่งไปจีนนะครับแต่ว่าปัญหาคือเรามีผลผลิตปิดตู้ไม่พอครับ อ่า ไอ้ส่วนที่ผลผลิตเนี่ยมันเยอะๆก็เป็นเกรดที่แบบมันส่งออกไม่ได้ครับไม่ได้คุณภาพเนาะ มันก็ต้องปรับใหม่กันหมดทั้งในแง่ของกระบวนการผลิตวิธีการตัดตัดสุกไม่ได้มันต้องเผื่อเวลาเดินทางไปจีนตัดได้แค่ประมาณ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสุกอ่า ขนาดผลทรงผลอะไรต่างๆมันต้องได้ครับมันต้องผ่านมาตรฐาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปริมาณครับต้องปิดตู้อ่าตู้อย่างน้อยๆก็สิบแปดตันถึงยี่สิบตันอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสมาชิกที่ปลูกเนี่ยค่อนข้าง เยอะพอสมควรกว่าที่เราจะไปถึงจุดที่รวบรวมผลผลิตส่งออกได้ครับส่วนผลผลิตตกเกรดลูกสุกลูกอะไรแล้วก็ทำแกะเนื้อฟรีซส่งได้เพราะ ประสบการณ์ผมคือ มันจะมีทั้งออเดอร์ผลสดแล้วก็ จำปาดะแกะเนื้อเนาะ ผมก็ อธิบายให้ฟังคร่าวๆครับ มีโอกาสก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ มีอะไรก็สอบถามไม่ได้เนาะ สนใจเรื่องต้นพันธุ์ก็ติดต่อได้ครับส่วนผมผมเป้าหมายของผมคือผมจะต้องผลิตต้นพันธุ์ของผมเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ขายให้ได้ราคาต่ำที่สุดอ่า เพื่อที่จะให้ผลักให้จำปาดะสายพันธุ์นี้ครับมันกระจายไปสู่เกษตรกรให้ได้มากที่สุดครับเพื่อที่เราจะได้คิดถึงเรื่องส่งออกเนาะแต่ขั้นต้นเราเราก็แค่ผลิตให้ดีแล้วเราไปขายแข่งกับจำปาดะเกรดพื้นบ้านนะครับอ่าเรามีสินค้าดีกว่าครับไม่ต้องไปกลัวเขาครับไม่ต้องไปกลัวที่จะขายแพงนะครับอ่าอ่าอาจจะขายเท่ากันหรือขายแพงกว่าสักนิดเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสให้ได้ลองก่อนว่าของเขาเราดีจริงนะครับนะถ้าเราเจอคู่ค้าที่ไม่เอาเปรียบเราอะครับยังไงก็ ธุรกิจเราไปได้ครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับหัวบอน จำปาดะครับ จากเพจสวนไข่ทองครับติดต่อ สนใจเรื่องต้นพันธุ์ผลสดหรืออะไรต่างๆนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด หรือที่เพจ แฟนเพจ Facebook ครับไข่ทองฟาร์ม Facebook ศูนย์ตัวของผมคือหัวบอน จำปาดะภาษาไทยนะครับ อ่า ไลน์ก็ตามเบอร์โทรศัพท์เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ